สวัสดีครับช่าง Kai Srakrajom ครับวันนี้ผมจะมารีวิว สวิตช์แปลงปลั๊กตัวรุ่นนะครับอันนี้เป็นของ ซี บี อาร์ สามร้อย เอฟ นะครับ มาดูหน้าตาของสวิตช์เดิมๆครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ มาดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวาก็จะเป็นปุ่ม Start แล้วก็เป็น Off Run นะครับ แล้วก็ส่วนปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กสีน้ำตาลนะครับ แบบนี้ เป็นปลั๊กเก้าช่องแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายเดิมๆนะครับก็จะเป็น ไฟเลี้ยว แล้วก็ปุ่มแตรนะครับ แล้วก็ปุ่มไฟสูงไฟต่ำแล้วก็พาร์ทไฟสูงนะครับ ส่วนปลั๊กเดิมๆนะครับก็จะเป็นปลั๊กสีดำนะครับ ก็จะมีปลั๊กเก้าช่องกับปลั๊กสามช่องนะครับ แล้วก็ จะมีสายนะครับสายอันนี้จะเข้าที่ limit สวิตช์คลัตช์นะครับ อันนี้คือหน้าตาเดิมๆของ เจ้า ซี บี อาร์ สามร้อย เอฟ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เรามาแปลงนะครับแปลงเป็นสวิตช์ HONEYWELL นะครับตัวนี้เป็นงานแท้นะครับ งานแท้เบิกเลยนะครับ ก็ฟังก์ชันในนี้จะรวม ไว้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างซ้ายและข้างขวา โอเคเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับฟังก์ชันก็จะมีปุ่มแตรนะครับ ปุ่มสตาร์ท แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงนี้เป็นไฟสูงต่ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟผ่าหมากนะครับอันนี้จะเพิ่มเข้ามาจากของ standard จะไม่มีไฟผ่าหมากนะครับก็ อันนี้เราก็ใส่ไฟผ่าหมากเข้าไปนะครับส่วนตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็น off run นะครับ off run ในการ ดับเครื่องนะครับ แล้วก็พาร์ทไฟสูง และอันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าสวิตช์ HONEYWELL นะครับ อันนี้เรามาเล่นรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับโอเคมาดูเรื่องสายนะครับสายก็จะแบ่งเป็นสองข้างนะครับโอเค สำหรับข้างซ้ายนะครับก็จะเป็นปลั๊กเก้าช่องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คู่กับปลั๊กสามช่องนะครับซึ่ง อันนี้ผมจะเขียนลงไปในนี้ให้นะครับแล้วก็ส่วนข้างขวานะครับก็จะเป็นปลั๊กเก้าช่องปลั๊กเดียว แล้วก็จะห้อยสายไว้นะครับอันนี้ เอาไว้สำหรับต่อไฟเบรกข้างขวานะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตรง limit สวิตช์คลัตช์นะครับก็จะใช้สองเส้นนะครับเสียบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะห้อยไว้อย่างนี้ สำหรับเจ้า HONEYWELL นะครับก็ตัวเนี้ยสามารถทำได้สองระบบนะครับระบบแรกก็คือว่า อาจจะใช้ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับในฝั่งซ้ายฝั่งเดียวก็ได้หรือว่า เราจะใช้ ฟังก์ชันคู่อย่างนี้ก็ได้คือว่า ข้างขวานะครับ มันจะอาจจะติดปัญหาเรื่องสายเร่งนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นสายเร่งคู่นะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ต้องการประกับเร่งเดิมนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็ใช้ HONEYWELL ได้นะครับ ส่วนเรื่องปลั๊กก็ เลือกเอาเลยครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้สวิตช์ของเดิมๆนะครับ ก็เอาปลั๊กเดิมเสียบเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ ฟังก์ชันของ HONEYWELL ฝั่งขวาเข้ามารวมด้วยนะครับ ก็ใช้ปลั๊กตัวนี้เสียบเข้าไปแทนนะครับ ก็จะ ใช้ตรงนี้ได้เหมือนเดิมเหมือนข้างเอาข้างขวาย้ายมาไว้ข้างซ้ายนั่นเองนะครับครับ และนี่คือสวิตช์ HONEYWELL นะครับ ใส่ ซี บี อาร์ สามร้อย เอฟ นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ครับทางเพจร้านช่าง Kai Srakrajom นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนเจ้าสวิตช์ HONEYWELL นะครับ เราก็มีทั้งงานแท้และงานเทียมนะครับ ท่านใดสนใจครับอยากจะแปลงใส่รุ่นไหนนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับกด subscribe ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมช่าง Kai Srakrajom และทีมงานขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ